สำหรับสาระในเช้าวันนี้ก็คงมาจากประเด็นคำถามและก็ข้อสงสัยจากพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าทำไม ดอกทุเรียนที่ออกในช่วงนี้เนี่ย มันจึงมีทั้งแขนงบ้างบางครั้งก็เป็นไข่ ออกมาเป็นสีน้ำตาลแต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งมันก็ไม่มีการพัฒนา แต่พอถึงช่วงจังหวะเวลานี้กลับกลายเป็นส่วนที่แหลมออกมา เป็นแขนง คือประเด็นตรงนี้นะครับเราก็คงต้องอธิบายเป็นในลักษณะของ เป็นวิทยาศาสตร์ เป็นเรื่องของ สรีระหรือโครงสร้าง การออกดอกภายในของทุเรียน แล้วก็เป็นเรื่องของ ข้อมูลที่เราได้เก็บรวบรวมมา บางครั้งนั้นอาจจะไปขัดกับในส่วนของ ข้อมูลที่พี่น้องเกษตรกรอาจจะได้รับ ก็ลองพิจารณาดูจากข้อมูลตรงนี้เพราะนี่คือส่วนที่ผมเองนั้นได้ศึกษารวบรวมมาเป็นเวลากว่า 40 ปี เราศึกษาพฤติกรรมศึกษาในเรื่องลักษณะนิสัยศึกษาในเรื่องของออกข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วก็สรุปมาเป็นพอที่จะเป็นคำตอบตรงนี้ได้ว่า ในส่วนของการพัฒนาตาดอกของทุเรียนนั้น เขาเกิดขึ้นได้อย่างไรและ ในส่วนของเหตุผล ที่กลายเป็นแขนงบ้างหรือเป็นดอกบ้าง ก็จะเป็นส่วนที่พี่น้องเกษตรกรอาจจะได้มีคำตอบในสาระในวันนี้ ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องย้อนข้อมูลไปนะครับว่ากรณีการออกดอกของทุเรียนนั้นก็จะเป็นในลักษณะเงื่อนไขก็คือใบ มีลักษณะเป็นใบแก่มีความอุดมสมบูรณ์ คืออาจจะเป็นในลักษณะเงื่อนไขที่อาจจะมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยแต่หลักการก็คืออยู่ตรงนี้ต้องผ่านมาแล้วครับใบสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอเหมือนกับในคลิปที่ผ่านมา ประการที่2ก็จะต้องเป็นในลักษณะของสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยคือมีฝนทิ้งช่วง ในส่วนของฝนทิ้งช่วงนั้น เราอาจจะเข้าใจว่าในหลักการก็คือความเครียด ความเครียดเหล่านี้ก็คือในเรื่องของฮอร์โมนเอทิลีนซึ่งฮอร์โมนเอทิลีนนั้นก็จะเป็นส่วนที่จะสั่งการให้ เกิดการพัฒนาหรือสร้างฮอร์โมนที่เป็นตัวที่ทำให้ออกดอกก็คือไซโตไคนิน ในขณะเดียวกันในลักษณะเหตุผลทางวิชาการก็คือในเมื่อ ทุเรียนเกิดสภาวะความเครียด ระดับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ก็จะลดลง ในการลดลงนั้นเกิดมาจากสภาพของกรณีความชื้น ในอากาศเริ่มลดลง ความร้อนความแห้งแล้งสูงขึ้น คือถ้าเป็นอากาศที่ร้อนจัดชื้นจัด แล้วก็มีฝนตก ที่จะทำให้พืชกระตุกไนโตรเจนอันนั้นก็จะกลายเป็นฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ซึ่งนั่นหมายความว่าฮอร์โมนตัวนี้จะทำให้ตาเหล่านั้น เป็นแขนง พี่น้องเกษตรกรลองสังเกตดูครับว่าทุเรียนเนี่ยก่อนที่เขาจะแตกใบอ่อนด้านนอก ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มตาภายในจะเกิดขึ้นตามลำกิ่งก่อนก็คือแขนงนั่นเอง เพราะฉะนั้นกรณีของแขนงที่เกิดขึ้น ก็ย่อมบอกให้รู้ว่าระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ภายในต้นสูง เกินกว่าการที่จะออกดอก ประการต่อมา ในเรื่องของสภาวะของการเคลื่อนย้ายพลังงาน เราต้องเข้าใจนะครับว่าการสั่งการที่จะทำให้พลังงานที่ใบเป็นผู้ผลิตเนี่ย ย้ายพลังงานลงมาตามท้องกิ่ง นั่นหมายความว่าด้านบนจะต้องเป็นใบแก่ใบดำใบตันแล้ว เขาถึงจะย้ายลงมาด้วยบทบาทหน้าที่ของแคลเซียมและโบรอนซึ่งจะต้องมีสัดส่วนที่สัมพันธ์กันอาจจะเป็น8:1 โดยประมาณคือแคลเซียมสูงกว่าโบรอน เท่ากันไม่ได้นะครับ จะเปลี่ยนคุณสมบัติทันที ทีนี้ประเด็นผมก็อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นเหมือนกับระบบของการ ดัน ระบบน้ำภายในสวน เมื่อเราปั๊มน้ำจาก ปั๊ม เขาก็จะดันไปท่อเมนไปสู่ท่อย่อย จากนั้นเมื่อความดันทั้งหมดคงที่ แรงดันเหล่านั้นจึงจะย้อนกลับมา เมื่อย้อนกลับมาเนี่ยมันก็จะสมดุลกันที่ปั๊ม เพราะฉะนั้นในส่วนของกรณีการออกดอกของทุเรียนที่เกี่ยวข้องกัน เราต้องเข้าใจนะครับว่า เมื่อเกิดความสมดุล พลังงานที่ใบก็จะต้องย้ายลงมาย้ายลงมาตามท้องกิ่งตามจุดเจริญแล้วก็สะสมไว้ คือถ้าเป็นในช่วงของสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เขายังสมบูรณ์ไม่พอพลังงานเหล่านี้จะไหลลงมาจนถึงราก เมื่อเข้าไปที่ราก รากใหม่ก็จะพัฒนาขึ้นเมื่อรากเกิด ใบอ่อนก็จะต้องแตก ใบอ่อนนั้นหมายความว่ามีความสัมพันธ์กับหมวกราก พลังงานที่เก็บสะสมทั้งหมดถ้าลงไปถึงที่ปลายรากก็จะสร้างรากใหม่เมื่อสร้างรากใหม่ก็จะแตกใบอ่อนใหม่ นั่นคือเหตุผลทาง ภายในหรือตามเขาเรียกว่าสรีระของทุเรียน แต่ถ้าในขณะเดียวกัน ในความหมายของผมที่กำลังอธิบายคือพลังงานเหล่านั้นย้ายลงมาแค่จุดเจริญคือแค่ท้องกิ่งเป็นส่วนใหญ่แล้วตรงตำแหน่งตรงนั้นเก็บสะสมไว้ เมื่อเก็บสะสมไว้ก็คือคำความหมายของการว่าสะสมตาดอก จนกระทั่งถึงจุด ฮอร์โมนสมดุล เขาก็จะออกดอกได้ ทีนี้ในการออกดอกนั้น ต้องอธิบาย ต่อเติมขึ้นมาอีกว่าแรงส่งหรือแรงดัน หมายความว่า ในท้องกิ่งเนี่ยมันมีกลุ่มการสะสมพลังงาน ตำแหน่งใดก็ตาม ที่เป็นตำแหน่งที่ระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid สูงเขาก็จะเซลล์จะยืดยาวก็จะเป็นแขนง แต่ในขณะเดียวกันเขาจะพัฒนาเร็ว กรณีฝนตกกรณีให้น้ำผิดเขาจะพัฒนาเร็วมาก แค่เพียง7วันเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแขนงได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าในระดับของความเครียดระดับฮอร์โมนสมดุล การพัฒนากลุ่มตาจากตาสีน้ำตาลอ่อน ไปเป็นไข่ นะครับเป็นไข่ขาวไข่เหลืองก็จะใช้ระยะเวลา7วัน หรือ10วันอาจจะช้ากว่าแขนง แขนงแค่5วันก็เป็นแขนงได้แต่ถ้าเป็นดอกเขาจะพัฒนาอย่างช้าๆ ก็คล้ายๆกับมังคุด ดังนั้น ในความหมายตรงนี้ เราก็จะต้องหันกลับมาดูว่าประเด็นในเรื่องของการส่งให้ตานั้นเคลื่อน หมายความว่าเราใช้น้ำเป็นตัวกระทุ้ง คำว่ากระทุ้งคือดันให้เกิดการเคลื่อนตัวของตาในตำแหน่งท้องกิ่งแต่ไม่ได้ไปดันให้ถึงขนาดเป็น ยอดเป็นใบอ่อน ให้เข้าใจว่าการให้น้ำในปริมาณที่มาก เป็นการส่งตาให้เคลื่อน แต่การให้น้ำปริมาณที่ที จะเป็นการส่งยอดให้เคลื่อนเพราะฉะนั้นในกรณีที่ท่านอาจจะได้ยินคำแนะนำจากเพื่อนๆชาวสวนหรือจากข้อมูลในโลกของสื่อโซเชียลแล้วก็เรื่องของเทคนิคการจัดการก็คือต้องให้น้ำเป็นตัวกระทุ้งตาดอกให้เคลื่อนอันนั้นถูกต้องเพราะฉะนั้นเราให้มากได้แต่เราไม่ได้ให้ที นี่คือองค์ประกอบที่เราต้องทำความเข้าใจ เราย้อนกลับมาดูว่าเอาถ้าอย่างนั้นณเวลานี้ล่ะ พี่น้องเกษตรกรลองดูครับเดือนตุลาคม เป็นเดือนที่ฝนตก มีความร้อน มีสภาวะฝนทิ้งช่วงมีความชื้นสูง ถ้าเราพูดกันในระดับตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่จะทำให้ระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid นั้นสูงขึ้นมาจนกระทั่งไม้ผลเขาแตกใบอ่อน ดังนั้นในกลุ่มผู้ที่ทำสารก็จะมีหลักการแค่ว่าการเอาตัวสารทุเรียนฮอร์โมนแพคโคบิวทาซอนหรือบิวทาโซนก็แล้วแต่นะครับเอาเข้าไปไว้ในต้นทุเรียนมันก็แค่ไป กลไกคือไประดับควบคุมฮอร์โมนตัว GA หรือ gibberellic acid ไม่ให้สูงเกินไปเท่านั้นเอง ถ้าให้มากมันก็เป็นอันตรายเป็นเรื่องที่เรารับรู้อยู่แต่ถ้าให้พอดีก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์เป็น ส่วนที่เราได้ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 15 15 15 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ไฮแมกคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแมกฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแมกใช้ไฮแมกฉีดก่อนเก็บทุเรียน 2 เดือนไฮแมกจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแมกเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป
มาแล้วครับพี่สูตรจากอิตาลีแคลเซียมโบรอนของแท้ สะสมอาหารออกดอกออกผลดีแน่ ป้องกันผลแตกก่อนแก่รวยกันแน่ๆงานนี้ ใช้ไซโฟแคลแล้วดีสุดๆส้มโอทุเรียนมังคุดชมพูละมุดก็ดี รวยกันเห็นเห็นแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีต้องเลือกใช้ของดีไซโฟแคลซีดีจ้า
ไซโฟแคลสารแคลเซียมโบรอนของแท้สูตรน้ำใสสีฟ้าสำเร็จรูปจากอิตาลี แคลเซียมสูงถึง 15%ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดและพืชผักต่างๆ ย้ำไซโฟแคลเจ้าของเดียวกับซิลิคอน 2000 ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทเอราวันเคมีเกษตรจำกัดเอราวันเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุก
มาแล้ว มาทาเนตสารแมนโคเซบบวกไทโอฟาเนตเมทิล นวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่น ทั้งคุมทั้งฆ่าในขวดเดียวกัน ใช้กำจัดราสีชมพู ราดำ ราเข้าขั้วผล และแอนแทรคโนสในพริกและไม้ผลทุกชนิด ใหม่ล่าสุดหากเกษตรกรพบปัญหาโรคราดำและผลเน่าในสละต้องใช้มาทาเนต300 กรัม ร่วมกับโฟลิอาฟอส 400 อัตรา 100 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร มาทาเนตผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพของบริษัทกรีลิฟจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
และท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ดังนั้น ในกรณีเงื่อนไขในเดือนตุลาคมเนี่ยมันจึงมีละสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือเป็นกลุ่มผู้ที่ใช้เทคนิคใช้สารเข้าไปลดฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic acid ก็จะทำให้การพัฒนาดอกเร็วกว่ากรณีธรรมชาติ เพราะกรณีธรรมชาติที่เอาไว้ในคลิปที่ผ่านมานั้นให้เข้าใจแล้วนะครับว่าอายุใบความสมบูรณ์การเคลื่อนย้าย ประเด็น เราเริ่มเจาะเข้ามาถึงตำแหน่งท้องกิ่งแล้ว ทำไมเขาถึงเป็นแขนงตอบได้เขาว่าตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยเขาสะสมความสมบูรณ์ได้จริงแต่ในระดับของฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ยังสูงอยู่ เมื่อสูงก็เป็นแขนงนั่นเอง กรณีที่เป็นตาดอกล่ะก็นั่นหมายความว่าในระดับฮอร์โมน GA เนี่ยลดลงมาสมดุลกับในส่วนของฮอร์โมนไซโตไคนิน เพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีปัจจัยการผลิตในการสร้างเป็นฮอร์โมนไซโตไคนินเข้มข้นเอามาเติมให้กับตำแหน่งตาดอก การสร้างความเครียดด้วยโพแทสเซียมไนเตรต 13 0 4 6 สารกำจัดแมลงอันนั้นก็จะเป็นการสร้างสภาวะความเครียดเติมความเครียดเข้าไป เพื่อที่จะให้เป็นตาดอก ทีนี้เราลองมาดูเขาว่าพฤติกรรมการออกดอก การสร้างตาดอกของทุเรียนเนี่ยเขาจะเริ่มจากลำดับที่1คือปลายกิ่ง ลำดับที่2คือกลางกิ่งลำดับที่3คือโคนกิ่ง เราจะสังเกตว่าถ้าเป็นกรณีทุเรียนที่เป็นรุ่นสาวปัญหาเยอะที่สุดเพราะว่าระดับของฮอร์โมนที่เป็นตัวที่สั่งการให้ออกดอกเนี่ยมันยังอยู่ในปริมาณที่ระดับต่ำบางครั้งการใช้ความเครียดก็ต้องสูงกว่า การอดน้ำ การควบคุมปัจจัยการใช้ ตัวฮอร์โมนหรือตัวสารทุเรียนก็จะต้องมากกว่า ซึ่งจะต่างจากกรณีทุเรียนต้นใหญ่ เราจะสังเกตก็ทุเรียนต้นใหญ่เนี่ยโดยธรรมชาติการพัฒนาเขาจะช้าอยู่แล้วเพราะระบบรากเขาก็ลึกกว่าการตอบสนองก็ช้ากว่าแต่เขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราเคยพบนะครับว่าสูตรสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนรุ่นเก่าเนี่ย จะต้องรอให้ดอกตาดอกพัฒนายาวลงมาจนถึงโคนกิ่ง เมื่อนั้นแหละครับจึงจะเป็นที่พอใจซึ่งนั่นหมายความว่าทุเรียนทั้งต้นใช้พลังงานไปอย่างมากทีเดียว เพราะดอกหนึ่งดอกใช้สารอาหารถึงน้ำหนักประมาณ 3-4 กรัมแห้ง ที่เขามีการวัดกันในทางวิชาการ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า ในกลุ่มทุเรียนต้นใหญ่เนี่ย เราต้องใช้ความเครียดที่ยาวนานใช้ความสะสมที่ยาวนาน แล้วก็ใช้ปัจจัย ในการที่เราจะต้องยืดเวลา แล้วใช้น้ำเป็นตัวส่ง ประเด็น มาถึงจุดสำคัญตรงนี้ว่า แล้วในส่วนของกลุ่มตาที่พัฒนาณเวลานี้เนี่ย ระหว่างตาดอกกับแขนง มันเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ ผมเรียนนะครับว่าถ้าคำสั่งเขาออกไปแล้ว ให้เป็นดอก จนกระทั่งถึงจุดที่ไม่เป็นปฏิภาคกลับคือความหมายของคำว่าปฏิภาคกลับฟังแล้วอาจจะสับสนแต่พูดกันง่ายๆว่าถ้ามันเป็นตาปูแล้วเนี่ยมันไม่เป็นแขนงแน่อันนี้ก็คือถึงผ่านวิกฤตอันตราย แต่ถ้าเป็นไข่ปลาเนี่ยมันยังเป็นช่วงของ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เป็นพัฒนาเป็นดอกก็ได้เป็นแขนงก็ได้ ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ซึ่ง ฮอร์โมนตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม ในสภาพอากาศ แต่ถ้าในสภาวะที่เป็นต้นที่สมบูรณ์ ในหนึ่งตำแหน่งกิ่งเขาเกิดขึ้นได้ทั้งสอง อย่าง หมายความว่า เป็นแขนงก็ได้ เป็น ตาดอกก็ได้อยู่ในตำแหน่งกิ่งเดียวกัน เพราะว่ามีการสะสมพลังงานอย่างเพียงพอต่างกันที่ระดับฮอร์โมนเท่านั้นดังนั้นในการสร้างสภาวะความเครียดจึงเป็นลำดับที่สำคัญที่จะลดฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ส่วนกรณีของการดันตาให้เคลื่อน คือหลายท่านเนี่ยนะครับ ตั้งเป็นประเด็นคำถามที่ผมเองก็ขอโอกาสตอบตรงนี้ว่าเอ้า หมอทุเรียน มันเป็นทั้งตาดอกมันเป็นทั้งแขนง แล้วถ้าเราไปให้น้ำมันก็ต้องกลายเป็นแขนงหมดสิ ถูกต้องครับอันนั้นเป็นความเข้าใจของพี่น้องเกษตรกร แต่ ลองฟังดูใหม่ครับว่า ความจริงแล้วเนี่ยการให้น้ำ คือการให้น้ำในปริมาณที่ต้องมากนะครับ คือในคลิปที่ผ่านมาหรือในสาระที่ผ่านมาผมอธิบายแล้วว่าบางท่านเนี่ยอดน้ำจนกระทั่งตาที่เขาควรจะออกมาแล้วก็ไม่ออกเพราะท่านอดน้ำมากเกินไประดับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ลดต่ำเกินระดับ จนกระทั่งเขาออกดอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่จะกระทุ้งตาให้เคลื่อน ก็ต้องเป็นน้ำในปริมาณที่ต้องมากพอ แต่ย้ำว่าจะไม่ต่อเนื่องนะครับ ผมอธิบายเป็นเทคนิคการจัดการเช่นท่าน หรือพี่น้องชาวสวนเนี่ย ถอยน้ำลงไปจนกระทั่งถึงในระดับใบสลดเล็กน้อยตอน 11 โมงเช้าบวกลบ คือบางท่านบอกก็มันไม่สลดถ้าไม่สลดมัน5วันแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้แหละครับแต่จะให้ต่างกัน คือให้ในวันรุ่งขึ้น หรือวันที่6ในประเด็นของการให้น้ำเพื่อให้ดอกเคลื่อนจะต้องให้มากให้เต็มรัศมีแต่ไม่ได้ทะลุชายทรงพุ่มและไม่ได้ให้ต่อเนื่องนะครับเราจะให้น้ำในปริมาณที่มากเพื่อกระทุ้งให้ตาเคลื่อนเสร็จแล้วเราก็จะรอให้ใบเขาสลดอีกครั้งหนึ่ง พอใบสลดอีกครั้งวันรุ่งขึ้นเราก็กระทุ้งน้ำอีกในปริมาณที่มากเต็มรัศมีทรงพุ่ม จะทำให้ตานั้นเคลื่อนออกมาเป็นปกติเหมือนกับมังคุดเช่นเดียวกันต่างกันที่ ระยะเวลาวัน แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อเรากระทุ้งไปแล้วเราอาจจะเห็นมีทั้งตาที่เป็นไข่เหลือง ออกมาเป็นตาปูหรืออาจจะเป็นแขนง ซึ่งตรงนี้เราขอให้เข้าใจว่านี่มันเป็นพฤติกรรมสำหรับกลุ่มทุเรียนผู้ทำสาร เพราะบางครั้งระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid เนี่ยมันยังมีอยู่ในตานั้นก็เป็นแขนงไปเราก็ปล่อยไปครับแต่ให้เรากลับมาดูภาพรวม ว่าในลักษณะของไข่ปลาที่พัฒนามาเป็นตาปูเนี่ยไข่ปลาเพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้นตาปูเคลื่อนออกมาไหมเป็นตาปูเป็นดอกอย่างนี้เท่ากับว่าเราก็ชัดเจนในลักษณะของเทคนิคการจัดการ แต่ในเงื่อนไขที่ส่วนใหญ่แล้ว ที่มีความสงสัยและผิดพลาดก็คือเอาถ้าเรากระทุ้งน้ำ เราต้องให้ครึ่งวง หรือเราต้องให้ เกินรัศมีเต็มทรงพุ่มเลย ทะลุออกไปเลย คำตอบคือ สิ่งที่ท่านจะต้องให้ก็คือ ท่านจะต้องให้ปริมาณน้ำที่มาก แต่เว้นวันให้ห่างคือรอใบสลดหรือถ้าท่านไม่รอใบสลด ท่านก็สามารถที่จะให้น้ำในรัศมีแค่ชายทรงพุ่ม ส่วนจำนวนน้ำนั้นเราก็ถอยลงมาเป็น 50% หรือ 30% เคยให้ชั่วโมงก็เหลือแค่ครึ่งชั่วโมงหรือ20นาทีประมาณนี้ อันนี้ก็คือกรณีภาคบังคับ อย่างกรณีที่มันจะทำให้ทุเรียนเหล่านี้พัฒนาเป็นส่วนตาดอก ให้เข้าใจว่า ตาดอก เป็นคำสั่งให้ออกดอก แต่ถ้าเกิดระดับการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้าง ภายในต้นภายในสวน ตาชุดที่กำลังจะตามมา ก็อาจจะเป็นแขนงได้หรือตาที่ยังเป็นไข่ปลา ก็สามารถที่จะเป็นปฏิภาคกลับหรือเป็นแขนงได้ เพราะฉะนั้นในระบบของการจัดการน้ำน้ำต้องให้ในปริมาณที่มากเว้นห่างหรือรอให้พืชเครียดแล้วค่อยให้จะไม่ผิดพลาด ถึงแม้ว่าเราให้ไปแล้วยังไงก็ตามอาจจะเป็นแขนงบ้างเป็นตาบ้างแต่ปริมาณตาดอก เขาจะพัฒนาในปริมาณที่เพิ่มขึ้น ส่วนใบด้านนอกจะไม่มีการแตกครับ จะไม่แตกยกเว้นเขาแตกมาแล้วเท่านั้นจึงจะกลายเป็นปัญหาของการผลิต สิ่งที่ผมเองนั้นอยากจะนำเรียนต่อก็คือว่าแล้วในกรณีกลุ่มตาเหล่านี้เนี่ย ระยะใดที่ปลอดภัย ก็หมายถึงว่ามันจะไม่มีโอกาสเป็นแขนง นั่นก็คืออยู่ในระยะของเจียดตีนหนู คือไข่ปลาตาปู เขาใช้ระยะเวลาแค่5วัน หรือ7วันนะครับ ดังนั้นในส่วนของตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่ผมเพียงพยายามจะอธิบายนะครับว่าเราจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้ คอยสังเกต การควบคุมปริมาณน้ำ เป็นเทคนิคที่ทำให้ตาเคลื่อนการใช้ปัจจัยไปควบคุมกำกับ ในการสร้างตาดอก จะเป็นฮอร์โมนไซโตไคนินจะเป็นสาหร่ายสกัด amino acid เป็นพลังงานในรูปของโปรตีนจะเป็นการพัฒนาตาดอกการขยายเซลล์จากอะโทนิก หรือการใช้ความเครียดอันเกิดจากโพแทสเซียมไนเตรตในอัตราสูง ก็คือ1กิโลขึ้นไป และก็การใช้สารกำจัดแมลงก็จะเป็นส่วนที่สัมพันธ์กันคือส่วนหนึ่งไปเสริมความเครียดอีกส่วนหนึ่งไปเป็นส่วนทำให้ตาเคลื่อน แล้วก็ย้ำว่าการจัดการทั้งหมดเนี่ยจะต้องปฏิบัติหลังจากที่เรามีการให้น้ำแล้ว คือถ้าท่านไม่ให้น้ำแล้วท่านคิดว่าปัจจัยเหล่านี้ท่านจะใช้ สิ่งที่ท่านได้รับคือท่านได้ใช้ แต่ท่านอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากปัจจัยที่เรานำไปใช้เลย ครับนี่คือประเด็นคำตอบจากข้อสงสัยของพี่น้องเกษตรกรในกรณีที่ ตาดอกก็มาแขนงก็มาแล้วเราจะจัดการตรงนี้อย่างไรสำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ